มีเรื่องหนึ่งบางคนเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของความสวยความงามแต่ต้องเตือนกันนะกรณีของคอนแทคเลนส์นะคะบางคนนี่ชอบใส่คอนแทคเลนส์แบบเป็นสีใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเอ้ยเป็นนวัตกรรมใหม่เหรอไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์แบบเปลี่ยนสีตาแล้วหยอดตาเอา
ค่ะ อา
อุ๊ย สะดวก
แล้วหยอดต่อเนื่องสามเดือนเปลี่ยนสีเลย
โอ้
แล้วเลือกสีได้
ครับ
ใช่เหรอ?
แต่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้บอกเลยนะอย่าหาทำนะหลายคนบอกโอ้โหตอนนี้เห็นคลิปเยอะมากทำไมล่ะมันอันตรายอย่างไรแล้วก็เนี่ยจะเป็นแบบชาวต่างชาตินะเหมือนมารีวิวให้ดูอะค่ะเลือกสีตาต่างๆนะแล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้น้ำยาหยอดตานี้นะเปลี่ยนสีตาได้คุณจะลืมคอนแทคเลนส์แบบสีไปเลย
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อะ ทีมข่าวของเราไม่รอช้าค่ะ ก็สอบถามไปยังจักษุแพทย์ เพื่อที่จะสอบถามเรื่องนี้ล่ะค่ะว่ามันมีจริงหรือเปล่า ซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่น่าจะมีน้ำยาที่สามารถเปลี่ยนเม็ดสีที่ม่านตาได้นะ
เออ
และถึงจะมีจริงๆ โอ้ ฟังดูแล้วมันก็ไม่น่าจะปลอดภัยนะคะ
ก็เป็นยาที่เราไม่รู้แหล่งข้อมูลนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าแหล่งที่มาเนี่ยเป็นยังไง ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดตาบอดหรือว่าตาอักเสบได้ด้วยค่ะ
น่ากลัวนะ
ค่ะ คุณหมอบอกว่าอะถ้าอยากจะมีแบบว่าดวงตาเป็นสีฟ้าสีอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ทางที่ดีถ้าอยากจะได้แบบนั้นจริงๆ ก็เอานี้แล้วกันใส่คอนแทคเลนส์แล้วกันนะที่มันเป็นสี คืออย่าไปหยอดเลยมันอันตรายค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้ด้วยนะ ตอนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยคุณต้องล้างมือให้สะอาดด้วย
ค่ะ
ครับ
เออเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อ่ะ ดีฮะ มาเตือนกันนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ